แน่ครับ วันนี้ไอ้จำเลยเนี่ย มันทำโครงการมหกรรมขอทานบรรลือโลกเนี่ยเพื่อลืมความทุกข์ และหาตังค์ในการต่อสู้ นะ ทุกท่าน วันนี้โครงการนี้ที่มีการแอบอ้าง นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดสำคัญของประเทศไทยวัดสำคัญของจังหวัด นะครับ ในการเลี่ยรายเปิดรับบุญแสวงบุญตัวนี้ นะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ น่าคิด น่าคิดครับทุกท่าน โดยเฉพาะไอ้คนที่เปิดมหกรรมขอทานบรรลือโลกเป็นคนที่มีมนทิน นะครับเป็นคนที่มีมนทิน นะคุณลองคิดจริงๆจังๆถึงว่าจะตรวจสอบรายได้ได้อย่างไร เข้ามากี่ล้านกี่แสนเราไม่รู้ <coughs> แต่ประกาศว่ามีเงินแค่นี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ยินข่าวว่ามีการ อะไรนะขอรับบริจาคเป็นติ๊กเกอร์ แล้วเราจะตรวจสอบยังไง เวลามันเข้าไปในบัญชีของยูทูบเบอร์เข้าไปในบัญชีของใครบางคน เราจะตรวจสอบอย่างไร นะครับผลประโยชน์มหาศาลครับท่าน มีคุณพ่อคุณแม่ FC ผู้ใจดีโอนเข้าไปเยอะมาก นะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วตอนนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้น นะครับทุกท่านจะต้อง ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ออกไป พูดออกไป นะครับนะเดี๋ยวผมจะหาเบอร์โทร นะครับเดี๋ยวผมจะหาเบอร์โทร ของวัดพระธาตุให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโทรเข้าไปสอบถามว่ามันทำได้หรือไม่กรณีแบบนี้ นะครับและฝ่ายกฎหมายของทางวัด นะครับฝ่ายกฎหมายของทางวัด นะฮะ จะมีการดำเนินการหรือไม่อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ คือคนบางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่ผมไปช่วยลุงมานพเนี่ย คือเอาความโง่คุณกลับไปเถอะครับ นะครับเอาความโง่เง่าของคุณกลับไป นะ คือติ่งทั้งหลายผมบอกแล้วว่าลุงมานพเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าพวกคุณอยากก่อกรรมทำเข็น นะครับ คือพี่จินตนาครับผมไม่จำเป็นต้องไปให้ค่าไอ้ นิลหน่วยเพราะลุงมานพได้ไปชี้แจงศูนย์ดำรงธรรมเรียบร้อยแล้ว คุณอ้อย ได้มีการชี้แจงกับทุกท่านแล้วในการไลฟ์สดจบ ส่วน ไอ้หมา นะไอ้หมาใต้ถุนนะครับจะพูดอะไรปล่อยมัน ถ้ามีการหมิ่นประมาทก็เดี๋ยวว่ากันไป นะเดี๋ยวมีการหมิ่นประมาทก็ว่าไปการที่มันพยายามทำคอนเทนต์แบบนี้ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ โชว์ความกระจอก ชื่นใจ เขาไปมาแล้วเรียบร้อยจบแล้วครับ ก็ได้แต่ยื่นบัตรสนเท่ห์พอเขาถามชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร ผมชื่อนีละหน่วยครับ นี่เหรอครับเรียกว่าร้องตรวจสอบไอ้อย่างนี้ไม่เรียกว่าร้องตรวจสอบก็เรียกบัตรสนเท่ห์ นะครับซึ่งทางหน่วยงานราชการเขาก็ทำไปตามระเบียบ วันนี้ลุงมานพไปให้การเรียบร้อยแล้วครับจบ เรียบร้อยครับเสนอไปที่ผู้ว่าผู้ว่าเขารู้จักลุงมานพอยู่แล้ว และเขาก็ให้การไปตามความเป็นจริง ว่าทนาย อีคิวช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเห็นทางลุงมานพยากจน จบพี่น้องครับจบนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนะ ทุกอย่างจบ แป๊บนึงนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นนานเท่าไหร่เพราะว่าง่วงนอนมากจริงตาจะหลับเนี่ยครับแต่ว่าผมกลัวถูกปิดกั้นการมองเห็นนะเป็นไงพี่ ด่วนเลยนะด่วนเลยนะพี่นะ โอเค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  <laughs> นะ <coughs> อะไรวะ อ้าวผ่านนะอะไรที่ไร้สาระผ่านไปก่อน นะครับผ่านไปก่อนนะครับ นะ รับรองได้วันนี้ไอ้นี้ละหน่วยเนี่ยหน้าแตก คือจริงๆนะผมไม่อยากไปต่อยอดอะไรนะเพราะว่าหนึ่งผมสงสารลุงมานพ ทุกท่านครับลุงมานพเป็นโรคซึมเศร้ากินยาระงับประสาทอยู่ทุกวันนะครับ ถ้าไม่กินยานอนไม่หลับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้นี้ละหน่วยเนี่ยนะครับ ซึ่งไปร้องเรียนเขาเนี่ยนะ ไปกล่าวอ้างว่ามีการเปิดรับบริจาคโดยไม่ชอบเนี่ยทำให้เขาเครียดมาก นะเขาเครียดมากวันนี้เขาโทรหาผม4 ครั้ง นะ ถ้าหากวันนี้ ลุงมานพเป็นอะไรไป คุณต้องรับผิดชอบ ถ้าลุงมานพคิดสั้นฆ่าตัวตาย ผมจะเดินทางไปหาคุณที่บ้านและจะไปถามหาความเป็นธรรมกับคุณที่บ้าน นะครับว่าทำไมทำนิสัยสารเลวแบบนี้ นะครับ การที่เปิดรับบริจาคในวันนั้นผมพูดไปหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่และเป็นการโอนเข้าบัญชีโดยตรงของครอบครัวเขา แต่ก็มีสาระเลวบางคนพยายามโยงว่าผมเป็นคนไปเปิดเอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง โง่ชิบหายไม่ได้ดูคลิปเลยนะครับพวกมึงไม่ได้ดูคลิปเลยว่าเลขที่บัญชีที่โชว์อยู่เนี่ย คือเบอร์บัญชีของเมียเขา นะฮะแล้วก็มาปลุกปั่นข่าวไอ้นี่ตายไปนี่นะ รับรองนะฮะ โดนน้ำกระทะทองแดงกรอกเข้าปากครับไอ้นี่ปากเสีย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านสบายใจได้ไม่กระเทือนผมหรอก ไม่ว่าจะนครปฐม หรือบุรีรัมย์ ชิวๆนะไม่ต้องให้ความสำคัญอะไรกับมัน นะครับเดี๋ยวนะ แต่ผมให้ความสนใจเรื่องมหกรรมขอทานบรรลือโลก นะครับ ผมให้ความสำคัญเรื่องนี้ พี่ฟ้าพี่แม็กครับเหมือนได้ยินว่าเขาจะเดินพรุ่งนี้เช้าแล้วหรือยังครับ FC ครับ เขาจะเดินพรุ่งนี้ใช่ไหม ผมจะได้ให้นักข่าวไปทำข่าวไง ให้นักข่าวไปทำข่าวไง ข่าวดีไม่ดีไม่รู้นะแต่นักข่าวเขาสนใจจะไปทำข่าว นะ เขาจะไปทำหาถึงความเหมาะสม จุกกรู <laughs> เดินมาไหน นักข่าวรอตลอดทาง จุกกรู <laughs> คือเขาจะไปถาม นะความเหมาะสม เดี๋ยวนะ สวัสดีครับพี่ อยู่ด้านหน้าใช่ไหม เดี๋ยว อ๋อหน้าปั๊มพี่มองมาตรงข้ามเนี่ยเห็นไหม มันจะมีรถเก๋งเล็กๆสีดำอยู่อันหนึ่งเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมอยู่ตรงข้าม DIY เนี่ยเห็นไหม นะแล้วพี่นั่งรอผมก่อนนะผมไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่งนะ นั่งรอผมก่อนแล้วกันนะแป๊บหนึ่งนะโอเคโอเค จุกรู ลูกความมาหา ทุกท่านครับ โอ้ยออกข่าวได้เลยพี่ละมุนรอบนี้ผมให้เขาออกข่าว แหมเรื่องดีๆอย่างนี้ต้องออกข่าวครับพี่น้อง คนทั่วโลกทั่วประเทศจะได้รู้ นะ <laughs> คนทั่วโลกทั่วประเทศจะได้รู้ไงทุกท่าน นะครับว่า วันนี้ มีคนคนหนึ่งไปอ้าง สถานที่สำคัญวัดสำคัญในประเทศในจังหวัดเพื่อเปิดแสวงบุญรับบริจาคไม่ว่าจะทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางการเดินข้างทาง นะฮะ นะครับ นะก็เดี๋ยวรอดูกันไปพี่น้องนะ ลุงความจะมาละแหมพี่ผู้ใหญ่ยังไม่โทรมาสักที เอายิ้มมรณะเหรอครับคุณเกกานะเดี๋ยวนะ <laughs> พี่จูบอกว่าขอให้10 ล้อเบรกแตกอุ้ยตายแล้วสาธุ <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่เปียโน ชิวๆสีสัน นะครับเป็นสีสันถ้าเราเปิดช่องสาธารณะ ใครก็เข้ามาได้ครับแต่ถ้าเข้ามาผิดจังหวะผมด่ากลับหยาบๆคล้ายๆอย่าโกรธนะ ต้องบอกก่อนนะว่าอย่าโกรธนะเพราะคุณเข้ามาในบ้านผมเองนะ เวลานักข่าวเข้าไปถามตอนเดินสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าที่มาเดินตรงนี้ไปแอบอ้างแบบนี้เนี่ย คุณคิดว่าเหมาะสมหรือไม่อันแน่และมึงอย่าไปแย่งไมโครโฟนเขานะ มึงอย่าไปตบหลังลูบหลังเขานะไม่เอานะ มีบทเรียนแล้วมึงต้องจำนะ อย่าเสลออย่าทะเลอะทะล่านะไปตบหลังเขาบอกลูบหลัง ไปกระชากไมค์เขาอย่าบอกว่าอะไรนะ หยอกหยอกไม่ได้นะ ผู้สื่อข่าวเขามีกฎหมายคุ้มครองเขานะ ทุกท่านนะได้ข่าวว่ามีข่าวช่องใหญ่สนใจ จะประกาศให้ทั่วโลกทั่วประเทศได้รู้เลยว่าวันนี้ได้มีจำเลยคนหนึ่ง ได้มีการแสวงบุญ โดยการเดินขอทาน นะ <laughs> ไม่มีผมไม่มียอดเงินอะไรไม่ได้เข้าบัญชีผม ไปตรวจสอบได้เลยผมไปช่วยด้วยใจ